สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชาติครับ
ชาติอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ 38ครับ
ชาติทำอาชีพอะไรครับ
ธุรกิจส่วนตัวครับ
ไหนชาติมีอะไรอยากคุยกับพี่ครับ
ผมเพิ่งสารภาพรักกับผู้หญิงมาครับและเขาปฏิเสธมาแล้วครับแต่ว่าผู้หญิงที่ผมสารภาพเนี่ยผมโดนปฏิเสธมามากกว่า10 ครั้งแล้วครับ
แล้วตอนนี้สถานะล่าสุดคืออะไร
ก็เป็นเพื่อนดีกว่าครับ
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครวะไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ผู้หญิงคนนี้เป็นเพื่อนผมตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยครับตั้งแต่อายุ20ช่วงก่อนฝึกงานตอนนั้นก็เหมือนจะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมีโทรหากันบ่อยๆมีบอกคิดถึงกันแต่ยังไม่เคยเป่ากัน
เต็มที่ก็แค่เพื่อนมาตลอด18ปีทุกการสารภาพแล้วเขายังไงครับเขาปฏิเสธมึงด้วยเหตุผลไหนบ้างเราลองมาดูท็อป
อ่า
10 สิ10 อันดับที่ชาติโดนสาวปฏิเสธมา
ล่าสุดผมชวนมาเป็นซอครับ
การมาเป็นอาซอคือการทำอะไรวะ
ก็ มาคบกันนะครับแล้วก็มาช่วยผมทำงานมาทำธุรกิจด้วยกัน
อ๋อก็คือขอเป็นแฟนอีกครั้งนั่นแหละแต่มีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเขาก็ไม่เอา
ก็ เขาบอกว่าความสามารถไม่ถึงทำไม่ได้
นี่ไงเฮียมึงก็ไปเปิดคอนเทนต์ให้เขาปัดทิ้งได้ตลอดน่ะและเหตุผลอื่นๆน่ะ
เหตุผลอื่นๆคือทุกครั้งในการปฏิเสธนะครับผมก็รับรู้ได้ว่าเขาไม่ได้รักอ่ะ
เขามีคนอื่นไหม
เท่าที่สืบมาไม่มีครับ
18 ปีมานี้มึงก็ตามดูเขาตลอดว่างั้นเคยห่างกันนานสุดกี่ปี
โอ้ยบ่อยครับบ่อยครับก็คือต้องย้อนอย่างนี้ก่อนครับว่าก็คือประมาณ22 23เรียนจบก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายแล้วก็พอมา25ผมก็ยังโสดก็ยังคุยกันอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีใครทั้งคู่เนี่ย30เราแต่งงานกันไหมณตอนนั้นนะครับแต่26ผมมีลูกเลยนะฮะ
มึงมีลูกกับผู้หญิงคนอื่น
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องเลิกลาด้วยกันแต่ก็ลูกอยู่กับผมก็กลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวไปหลังจากนั้นก็ไม่มีใครครับก็คือผมเริ่มทำธุรกิจตอนช่วงนั้นพอดีก็เลยถือว่าโฟกัสกับงานแต่คือในทุกๆวันน่ะมันคือคิดถึงเขาได้ทุกวันเลยอะแต่ก็ไม่กล้าทัก
มึงอยากถามอะไรพี่
ผมหาวิธีจีบเขายังไงดีครับ
เฮ้ยแสดงว่ามึงไม่ละความพยายามจริงๆอ่ะเวลา18ปีเนี่ยมันยังพิสูจน์ไม่พออีกเหรอวะ ว่าเขาไม่ได้คิดกับมึงอย่างแฟนเลยอ่ะมึงเคยมองมุมนี้ไหมหรือมึงเชื่อเรื่องน้ำหยดลงหิน
เคย ผมเคยคุยกับเขานะครับว่าถ้าใช้เหตุผลในการคบกันเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วแต่ผมมาใช้อารมณ์อย่างเดียวผมอยากคบกับเขาอ่ะแค่นั้นเองครับเรื่องที่
ผู้หญิงคนนี้พิเศษยังไงทำไมมึงถึงรักเขาเสมอมาวะชาติ
ครับ เขาเป็นผู้หญิงคนเดียวที่สามารถควบคุมผมได้การตอนวัยรุ่นนะครับ
เขาควบคุมมึงหรือมึงไปสีเลวลาบเขาเอง
แต่ผมยอมศิโรราบมากกว่ามั้งครับ
กูก็แค่ไม่อยากให้มึงปักใจอยู่กับอะไรสักอย่างที่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็นคนนี้ก็ได้แต่เราชอบไปคิดเอาเองอ่ะบางทีมันเป็นเหตุผลที่มึงสร้างขึ้นเองด้วยนะชาติ
ผมก็ไม่เข้าใจในตัวเองจริงแต่ก็จะเอาคนนี้
จนกว่าอะไรจนกว่ามึงจะตายเลยไหม
คือตอนนี้ผมก็ไม่ได้ว่าแบบปิดกั้นเลยครับ
ชาติเขาเดือดร้อนรำคาญใจในการมีมึงอยู่ในชีวิตไหม
ครับ เคยคุยแล้วครับว่าผมจะพยายามไม่ทำให้เขาเดือดร้อน 2-3 เดือนทักไปทีนึงแต่ก็ทักในโอกาสสำคัญสำคัญ
โอเคกูเข้าใจละกูเข้าใจละแล้วเขาเคยพูดเรื่องลูกติดอะไรของมึงไหม
เช็คเขา ครับ กินอะไรไหมขาดเหลืออะไร ช่วงแรกๆก็คือบอกว่าเขาไม่ชอบเด็กแต่ลูกผมตอนนี้มัน4 ขวบเลยครับ
อ๋อโทรแล้วไม่ได้
ตอนนี้มันคือ 10 เมื่อก่อน
ไอ้เหี้ยโคตรเข้าข้างตัวเองเลยอ๋อตอนนี้มันไม่เด็กโตแล้วเพราะฉะนั้นชาติ
ใช่
คำแนะนำของพี่คือชาติครับถ้าชาติในวันนี้เห็นว่าเรื่องนี้ยังเป็นสุขและสวยงามและพบว่าไม่ได้รบกวนใคร ชาติในวันนี้ก็ทำไปเถอะครับแล้วเดี๋ยวชาติในวันพรุ่งนี้ ชาติในอีก2 เดือนข้างหน้าจะรู้เองว่าเราจะอยากทำเรื่องนี้ไปอีกนานแค่ไหนแต่ พี่เบื่อได้ยิน เวลาที่ใครพูดว่ารู้งี้รู้งี้อะไรเงี้ยรู้อะไรไม่สู้รู้งี้บางทีนะพี่ว่าพี่และพวกเราทุกคนฟังเรื่องนี้แล้วก็รู้ว่าโหชาติแม่งเสียเวลาเปล่าอ่ะแต่ชาติยังไม่รู้สึกอย่างนั้นตอนนี้ชาติ38เอาลากไปสัก45แล้วกันแล้วชาติก็มีความรู้สึกว่าเฮียพอละรู้งี้กูแม่งเริ่มต้นชีวิตใหม่ใครสักคนกูมัวแต่โฟกัสกับเรียกว่าคุณ
ครับ
say no แล้วกันโฟกัสกับคุณ say no เนี่ยจนแม่งไม่ได้มีชีวิตไปโฟกัสหรือมองใครเลยอาจจะมีคนอยากจะเข้ามาในชีวิตมึงเหมือนกันนะแต่กูไม่ได้มองเลยเฮียรู้งี้กูก็ไปเริ่มต้นใหม่ใครดีกว่าทุกคนเห็นอนาคตของมึงมีมึงที่ยังไม่เห็นน่ะพี่ก็ไม่อยากให้ชาติในวัย
คือ
45แม่งแบบโหรู้งี้นะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวมึงเองเท่านั้นน่ะที่จะเป็นคนบอกว่ามึงควรพอได้แล้วอะครับการที่มึงตั้งใจโทรมาหาพี่เพื่อจะถามว่าทำไมเขาปฏิเสธมึงแล้วก็อยากขอวิธีการจีบผู้หญิงอะกูก็จะเปลี่ยนเป็นบอกมึงว่าชาติเดี๋ยวจะมีวันที่มึงพอได้เองครับ
ตอนนี้พูดตรงผมยังมีความคิดที่ว่าการที่ถ้าสมมติผมยังทำวันนี้ไปแล้วสมมติว่าวันในวันหนึ่งน้ำหยดลงหินหรือสักวันหนึ่งเขาเห็นของผมแล้วเขาตอบตกลงมันคือกำไรชีวิตของผมส่วนที่เหลือครับ
ชาติฟังนะทฤษฎีน้ำหยดลงหินแม่งกำลังพูดเรื่องของความเพียรพยายามบวกเวลาแต่อย่าลืมว่าน้ำแม่งทำลายหินนะมึงอยากจะทำลายหินจริงๆเหรอตัวอย่างน้ำหยดลงหินจึงเป็นตัวอย่างที่อย่าตีความผิดแล้วบางทีเนี่ยมึงกำลังหาคำตอบอะไรบางอย่างที่มึงก็ยังไม่เข้าใจอ่ะเกิดอยู่ด้วยกันจริงๆแล้วแม่งอาจจะเหม่อเลยก็ได้เฮียเป่าไปคืนแรกอาจจะแบบโอ้โหเฮียแม่งไม่ใช่เลยอ่ะมึงกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างซึ่งมึงก็มีความรู้สึกว่าพอมัน18 19 ปีเมื่อกี้มึงก็พูดเองว่าไอ้เฮียมันนานซะจนกูมีความรู้สึกว่ากูออกไม่ได้ละกูออกแล้วกูขาดทุนทันทีอย่างน้อยถ้ากูเฝ้ามา25 ปีสุดท้ายกูได้อยู่กับเขาก็ถือว่าช่วงเวลาทั้งหมดเป็นกำไรมึงก็อย่างหวังอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
บางทีนานก็ไม่ใช่ว่าดีนะมึงมันจะกลายเป็นศูนย์เปล่าพี่ไม่ได้บอกว่าความพยายามของมึงไร้ค่าแต่พี่ก็แค่มีความรู้สึกว่าชาติบางครั้งเมื่อเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันมีจุดกลับตัวครับเขาเรียกว่าจุดกลับตัว มึงลากมา18 ปีแล้วชาติมองหาจุดกลับตัวหน่อยโชคดีที่ชาติโทรติดไป
ขอบคุณมากครับนะครับ
ครับผม อย่าหาว่าน้าสอนทุกเรื่องที่ไม่มีความสุขโทรหาพี่นะฮะวันเสาร์เดือนละ2หรือ3ครั้งโดยประมาณนี่แหละที่ Facebook และ YouTube นะเน็ก555ดูใน Facebook กดไลค์กดแชร์นะดูใน YouTube สับตะไคร้กดกระดิ่งกดนู่นกดนี่กดแม่งให้หมด